ปีนเขาค่ะทุกคน ปีนเข้ามาเดี๋ยวนะเนี่ยคือข้างบนเขา
เหนื่อยมากเลย
ยังไม่ได้ถึงเนี่ยคือมัน
ดูข้างล่างดูข้างล่างน่ากลัวไหม
เนี่ยเราอยู่ปลายเขานะคะเดี๋ยวจะให้ดูข้างล่างค่ะ
ดูข้างล่าง
โอ้ย
ดู
เฮ้ยโอ้โอ้เสียวเสียว
สูงมากนู่น กี่ร้อยเมตรวะ
ดูค่ะ
สูงมากเลยทุกคน
สูงเราอยู่ปลายเขาสูงมากโอ้ยเสียว
โอ้โห
ขาสั่นอ่ะ
ขาสั่นดัดดัด
เออ
ดู
ขาสั่นเลยอ่ะไม่ไหวสูงเกิน
เออ
Skjutit igenom.
เนี่ย
ต้นไม้ว่าซะ
แล้วมันไม่มีที่กั้นมีทางเดินนิดๆโอ้เดินสะดุดหินนี่หัวทิ่มลงเหวเลย
เออ สวยหน้าเหรอ โอเค
อวยหน้า
Kan det ju också vara lite. Det kan vara lite av varje.
เหนื่อย มาก
Båda ner så att det krossar neråt.
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้ยค่อยละเสียว
อืม
Här, du ser det är ju alldeles sprängt. Så det ser ut som det är bara flisor.
ดูค่ะ ให้ดูข้างล่างดูนี่ โอ้ยกลัวกลัว
Cool Nu går man går här.
อืม
พอแล้ว
ไปไป
พอแล้ว
ดูสิสูงมากเลยค่ะ
พอแล้ว filming เลย
เอ้ย
อยู่เนี่ย
Hej, hej. Hej.
Hej hej.
Vilopaus. Ja, det var dags här.
Scandi strong มากเลย
อืม
นี่
อ๋อ เล่าว่ามันเป็นก้อนหินอยู่ทั้งเทิงสูงๆแล้วมันตกลงมาแล้วมาใส่ก้อนหินแล้วมันแตกอ่ะ
เออ แตก
เออมันลาวอ่ะมันลาวมันแบบ
อืม อืม
เออ
This tree here, very unlucky to find this way to live here. This very bad place to live on.
เขาอยาก เกิดเขาจึงได้เข้าไป
But they got, you see, but but this got root and everything down there can, yeah.
Come out here as well.
ดูต้นไม้ต้นนี้มันโผล่ขึ้นมาจากหิน
Jävla saken
ดูรากมันนะคะทุกคน
Försökte hitta lite
ดูดูดู
ดูรากต้นไม้ต้นเนี้ย
Babe, look this one.
ไหนอะ
Me over here as well.
Yeah เนี่ยดู
ปาดลากมันเพี้ยเพี้ย
มันขึ้นมา รากมันยาว
เพี้ยลากมันมาเพี้ย
ดูต้นมันต้นมันสูงขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะ
I give little bit water for him.
ดู
He very thirsty. He wants
ดูหินไอ้ มันร้าวอ่ะทุกคนดูสิ ดูรอยร้าวของหินที่มันพังลงมานะคะเนี่ยน่าอันตรายนะถ้ามันเป็นน้ำแข็งแล้วมันแตกแคลกแคลกแคลกลงมาร้าวลงมา เฮ้ยน่ากลัว
You drink cola, you get like this.
เนี่ย
No.
ดูรากมันชอนชัยไปกับหินเออทำไมมันชอนชัยไปได้อย่างเงี้ยเนี่ยต้นนี้นะคะรากต้นนี้เลยนะคะ เนี่ยมันชอนชัยถ้ามันไม่ชอนชัยกินน้ำใต้ ดินมันก็คงไม่รอดนะเนาะ yes
Amma?
yeah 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 เออ ดูตรงนั้นค่ะโอ้ยเสียวค่ะ แล้วถ่ายลงไปเสียวอ่ะไม่กล้ามองลงข้างล่างอ่ะ ดูสิมองลงไปแบบมันสูงอะค่ะทุกคน ขาสั่นเลยอะไม่กล้ามองลงไปแล้วก็ไม่มีที่กั้นด้วยอะ ดูสิ โอ้ตายตายตาย มามามาเดี๋ยวเวียนหัวตกนะ อยู่คนเดียว ดูต้นไม้เขา โอ้ เสียงเฮลิคอปเตอร์ เขามาเช็ค ตรวจ ตรวจความเรียบร้อย ดูค่ะ ต้นไม้เขาก็สูงใหญ่มาก โอ้ย เดี๋ยวลง เดี๋ยวมองลงไปข้างล่างค่ะ เราอยู่ปลายเขานะคะเนี่ย ถ้าถ้าร่วงลงไปอ่ะ ไม่มีสิทธิ์รอดค่ะ โอ้ย โอ้ยเหนื่อยปวดขามากเลยเดินมาหลายกิโลเมตรละ อืม ดูสิ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ทำไมมันสูงใหญ่อย่างเงี้ย ดู ดูนะคะเนี่ย เราจะให้ดู ดูนี่ค่ะ สุดแบบ โอ้โห เสียงเฮลิคอปเตอร์เข้ามาตรวจความเรียบร้อยค่ะ เขาจะบินตรวจแบบเนี้ย ผู้คนมาเที่ยวมาอะไร เขาก็จะมีตรวจความปลอดภัย โอ้โห เสียงเฮลิคอปเตอร์เลย Where is it? Is that close? Where? อุ้ย อ๋อ มันอยู่ติดหัวเราเลย ไม่รู้อะมองไม่เห็นต้นไม้มันบัง อยู่ตรงนี้เลยติดหัวเราเลยค่ะ ไปละ ไม่น่าจะมองเห็นน่ะ ต้นไม้มันบัง เห็นแวบๆใช่ไหมคะ ได้แล้วเนี่ย เนี่ย
เอามึงมาถ่ายกูน่ะกูให้ถ่ายภาพพุ่นแหมมันงามแหม
เอากูย่านแม้มันเป็นเหวแม้กูตกลงไปกูก็ข้อหักตายหั่นล่ะ
นี่มึงมากอดนี่มึงกอดนี่ไว้นี่
กูลุยลงเสียงไหน
มึงกอดไว้ เออนั่นละนั่นละงามคักพี่น้อง
โอ้ยสูงย่านพี่น้อง
สวยมากทุกคนสวยสวย
เนี่ยมึงนะมันเป็นเหว
เออมันสูงมาก
เสียงคนก็ยังไปกล้ายืนจังซั่นแม่นบ่
ดูดิดูดิ
โอ้ย ตายพูดนะ
สูงมากสวยสูงมากค่ะ
วิวสวย เราอยู่ปลายเขา
เออ โอ้ยขนดากลูก
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวขาสั่น <laughs> ขาสั่นโอ้ย
เอาบักนึงไปโดนเงาอยู่
ใช่ล่ะ
คุณ
มัน
พี่บักแบก
Why you do that?
Have to cut it out. Can't do that on YouTube.
โอ้ยอำกลัวอำกลัว
Yeah, this is Goa. What if this all fall down here?
อืม
When we're standing here.
กลัวกลัว
Holy shit, it's almost straight down.
So high เนี่ย
Yeah.
โอ้ย สูง
Vad är det så inne?
แต่สวย
ยิ้มบ่ได้
ได้แล้วล่ะนั่นล่ะโอเคนั่นล่ะ
ยิ้มบ่ได้
เก่งยืนเก่งว่าสันติ
เออ
เออ ยืนเก่งแต่ขั้นยังกับเอิ้นคนด่างลูกคือตัวนี่
ยืน
Men täckning eller?
อัน
มันขาสั้นผุดเด้มันสูงคักไหล
อืมสูงก็ดอกเอาบ่
เออ
ว่าพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวพี่สิส่งให้
พอแล้วพยาน ทักคุณคุณคุณ
หมากเอี่ยง
มึงเนี่ยน่ะ
อุ้ย ต้นอะไรอ่ะ เหมือนลูกเงาะเลยค่ะทุกคน ดูสิ เนี่ย มันมันคือลูกอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นลูกอะไรแต่มันดกมากเห็นไหมข้างบนน่ะ
มันเออ ข้างบนน่ะดก แต่ตรงข้างล่างนี่ไม่ดก
เออ
แต่ลูกมันนี่ค่ะ ลูกมันเดี๋ยวให้ดู
เนี่ยเนี่ยลูกมันเป็นแบบนี้มันเหมือนเงาะอ่ะ
ไอ้นี่หรือเปล่าอืมอะไรนะอืมเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวก่อน
ต้นบุกอ่ะ
โอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่บุกเหรอ
ไม่ไม่อีกอันนึงน่ะ ไอ้ที่เขาเอา เม็ดมันไปคั่วกินอ่ะน่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกาลักหรอก
เกาลัก ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เกาลักลูกใหญ่ๆ
เหรอ อาจจะเป็นเกาลักพันธุ์เล็กหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกอืม
อืม
We go look, look over there.
ไปไป
See what happened.
สูง
โอ้ย
แต่วิวสวย ว่าว่าไปแล้วก็เหมือนทางเชียงใหม่เนาะ เนี่ย
ถามเราว่าไปทางเก่าว่าทางใหม่
ไอ เนี่ยก็เหมือนเชียงใหม่นะคะ ที่ไปเที่ยว
ที่ว่าลงไปมองเก่า
บนภูเขาเนี่ย
เล่าเว้าแล้วแล้วว่าไปทางใดมันสิมีทางอยู่
ดูไปแล้วก็เหมือนเชียงใหม่ สูงสูงเป็นเขาเงี้ย
เออ ทาง
คล้ายๆเคยไปเชียงใหม่อะ
ทางกลับลง ไป เดินต่อ มา
ไปไป
เจอแล้วทุกคนเจอเห็ดนางฟ้าแล้วแต่เสียดายเก็บไม่ได้
พญสั้นมา
เก็บไม่ได้นะคะ
ไหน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 สันพญสั้น
อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่ในไอไอสวนสาธารณะเขาเขาอนุรักษ์เขาห้ามไหมเขาไม่ให้เก็บ
ใช่เขาห้ามค่ะ เออเห็ดนางฟ้า
เดี๋ยว
คือ
ผู้หนึ่ง
สิไปบอกว่าสอง
แบบกินได้นะทุกคนกินได้
ผู้หนึ่งแลนรูใส่
ผัวข่อยแล้วยัง no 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 มาสั่น
<laughs> ฝรั่งยอไว้เกือบทัน <laughs> ยอยอไว้กับสิบทัน
ผัวข่อยว่ายอยอยอ
เออ อันหนึ่งแลนรูใส่เฮ็ดเฮ็ดมานะ
ผัวข่อยเลยยอไป
ยอ ยอไว้ว่าสันผู้หนึ่ง
เกือบประทัน
เออ